ร้องเล่นเต้นกันสนุกสนานมากทุกคน น่ารักมากแล้วน้องแบบว่า feel มันมันสนุก enjoy แล้ว feel เหมือนเขาแบบไม่ได้เจอกันนานเงี้ยพอเจอกันเขาก็ enjoy เขาก็แบบเล่นกัน เออโคตรน่ารักเลย แล้วน้องแบบเก่งมาก แล้วบอกเลยหน้างานคนเยอะมากโซเอาค่ะ stream live ก็ถือว่าเยอะมากเนาะเป็นคอนคู่ที่ เอฟ ซี หลาย ๆ คนรอคอยหนึ่งในนั้นก็บุ๋มด้วย คือรอคอยคอนคู่เนี่ยแหละค่ะ รอคอยดูความน่ารักของน้องๆ รอดูความเก่งของเขา รอดูเวลาที่เขาอยู่ด้วยกัน มันมันมันน่ารักมันดูสนุกสนานดูแบบเนาะบางทีเราดูไปยิ้มไปใครเป็นเหมือนบุ๋มบ้างอะดูไปยิ้มไปอะเออ เป็นอะไรก่อนก็ไม่รู้ อันนี้ว่าตัวเองนะ เป็นอะไรก่อนก็ไม่รู้ อยู่กับเขาเนี่ยดูเขาเนี่ยดูไปยิ้มไปค่ะ งงกับตัวเองฉัน
Story ใจก็พอ ดูยังเธอ baby แอบเห็นเธอมาก็เป็นรูปสติกเกอร์หัวใจทุกที ว้าวพร้อมจะบินไปกับพวกเราแล้วหรือยังคิดอะไรหรือเปล่าที่มาเป็นกันทุกวันทำให้ใจไม่หวั่นพอตอบเป็นแล้วก็หายไปอัพรูปลงไอจี story ข้างใดไอเธอก็จะมาไล่กดหัวใจคนแรกเลยสองกันเพราะอะไรติดตามหรือติดใจมีใจก็พอไอจี ดี เอ็มเข้ามามาหาได้โปรเสียเวลาไล่ลับลับลอลอใน story มีใจก็พอไอจีมีแฟนหรือยังล่ะ baby แอบเห็นเธอมาก็เป็นรูปสติกเกอร์หัวใจทุกทีไม่พอเดี๋ยวเธอมารู้ไหมใช่มีใจก็พอ ว้าวมาดมดมมองมองโดยที่ไม่เปิดเผยตัวฉันก็เลยไม่เชื่อโลกส่วนตัวของเธอหากไม่อยากรู้จักก็จะเป็นได้นะเออยังเฝ้ารอเสมออยากให้เธอมาคุยกันเอาสองกันเพราะอะไรติดตาม Let's go มีใจก็พอไอจี ดี เอ็มเข้ามามาหาดิ
อย่าควรเสียเวลาไอ้ลับลับลอลอใน story ไม่ใจก็ปล่อย มีแฟนหรือยังล่ะ baby อยากเห็นเธอมาคอมเมนต์รูปสติกเกอร์หัวใจทุกที
มีใจก็พอไอจี ดี เอ็มเข้ามามาหาเด้โปรเสียเวลาไล่ลับลับลอลอใน story มีใจก็พอไอจีมีแฟนหรือยังล่ะ baby แอบเห็นเธอมาก็เป็นรูปสติกเกอร์หัวใจทุกทีไม่พอเดี๋ยวเธอรู้ไหม yeah มีใจก็บอกมา Let's go let's go go
สวัสดีขวามือจ้า สวัสดีซ้ายมือ สวัสดีตรงกลาง สวัสดีทุกคนเลย
ใครร้องได้ช่วยร้องให้ดังที่สุดครับทุกคนเอ้ย มีใจก็พอไอจี let's go มีใจก็พอไอจีมีแฟนหรือยังล่ะ baby แต่เป็นเธอมาคงเป็นรูปสติกเกอร์หัวใจทุกทีมีใจก็พอไอจี
เรียกเข้ามามาหาเด็กแต่กลัวเสียเวลาไปลักลักลอลอในสตอรี่มีใจก็พอเลย มีแฟนหรือยังล่ะ baby แอบเห็นเธอมาคอมเมนต์รูปสติกเกอร์หัวใจทุกทีไม่พอเดียวเธอนะรู้ไหม
มีใจก็พอไป มีใจ
ชอบพอ
นายก
ขอเสียงคนโสดหน้าเวทีสักหนึ่งทีจ้า เป็นไรครับ มันยังไม่ถึงท่อน อยากจะบอกว่ารักเธอแล้ว ฉันควรทำไงดี รับสมัครหน้ารับสมัครแดนเซอร์หน้าเวที let's go จับมือเพื่อนข้างๆแล้วกันครับโอ้ยจะแต่งท่าอย่างหนก เธอมาทำให้ใจฉันสั่น
ฉันสาย
เธอมาทำให้ใจฉันคิดมาก
ยังไงต่อออริโอ
อยากจะบอกให้เธอลดหน่อย
ลดขนาดไหนขนาดไหน
ลดลดความน่ารักลงมานิดนึงเออ เธอรู้ไหมว่าใจฉันมันเขียนละลาย ที่เธอมันโสด แต่แทบบ้าตายสองมือ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่เรา เป็นฉันก็มันก็ว่าที่ทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไงดี มันเสียกันทุกทีที่ฉันได้พูดกับเธอ
เสียงมาเสียงมาเสียงมา
โอเค everyone เทรนพร้อมกัน เออเอวโอ้เออ
จะรู้ไหมว่าใจฉันมันเจียนละลาย เมื่อเธอนั้นส่งยิ้มมาก็แทบบ้าตายว่าไง หัวโอ้โอ้ประเมินอย่ามาทำน่ารัก
ตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่เธอ
ที่รัก
เป็นฉันก็วันก็วายที่เธอที่อยากจะบอกรักเธอแล้วไม่หมดแล้วตรงนี้ฉันควรเธอได้ดี มันเสียกันทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ
โยกย้ายโยกย้ายมา มันเสียกันทุกทีที่ฉันได้พบกับ